สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan..Channel สิพามาขยายพันธุ์เนาะจ้ะ ขยายพันธุ์พวกตระกูลไม้เลื้อย ไม้รากอากาศเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ก็คือต้นเงินไหลมาด่างขาวเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง พวกนี้เขาสิมีรากอากาศเนาะจ้ะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ Jirawan..Channel สิพามาขยายพันธุ์พาไลโซเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จะให้เบิ่งรากอากาศเขาจ้ะ นี่ค่ะ แบบนี้แหละจ้ะ เฮาตัดสดค่ะพี่น้อง ตัดสดปลูกสด รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ นี่เป็นสูตรของ Jirawan เนาะจ้ะ เดี๋ยว Jirawan สิบอกวิธีนะคะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ รากอากาศเขาเฮาก็สิตัดประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณแค่ จ้าพี่น้อง พอเฮาตัดเสร็จแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาปูนแดง ปูนเคี่ยวหมากนี่แหละจ้ะ ปูนแดงหรือปูนขาวก็ได้จ้ะ ทาไว้ปิดบาดแผลเขาจ้ะ จ้ะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง พอเฮาได้กิ่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอามาปลูกลงกระถางจ้ะ ปลูกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยจ้ะ วัสดุที่ Jirawan ใช้ปลูกก็มีดินเนาะค่ะ ดินผสมกับขุยบักพร้าวค่ะ อย่างละครึ่งๆจ้ะ จ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาไปอบจ้ะ อุปกรณ์ก็จะมีตะกร้าเนาะจ้ะ ค่ะ ตะกร้า มีถุงพลาสติกเนาะจ้ะ มีแค่นี้จ้ะพี่น้อง เฮาเอาไปอบ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะพี่น้อง ติดแน่นอนค่ะ จ้ะ เฮาเอากระถางใส่ลงไปในตะกร้าจ้ะ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เอาตะกร้าเฮาเนี่ย ใส่เข้าไปในถุงพลาสติกค่ะ จ้ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ จ้ะ แล้วเฮาก็มัดปากถุงจ้ะ มัดปากถุงให้สนิทค่ะ เป็นการอบจ้ะพี่น้อง ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ง่ายๆจ้ะพี่น้อง Jirawan..Channel รับประกันว่ารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ Jirawan..Channel เฮ็ดมาหลายต้นแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาอบโดนปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็อบสองอาทิตย์ค่ะ เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ เดี๋ยว Jirawan..Channel สิมาเปิดให้เบิ่งได้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ่งค่ะ จ้าพี่น้อง ตอนนี้ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ Jirawan..Channel เอาออกมาให้เบิ่งแล้วจ้ะ อันนี้คือหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะพี่น้อง ใบเนาะจ้ะ ใบที่สองเนาะค่ะ ตอนที่ Jirawan..Channel เฮ็ดใหม่ๆนี่ใบเขาจะม้วนบ่ทันได้คลี่ออกแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเนาะจ้ะ บัดนี้เราก็อบต่อค่ะพี่น้อง อบไปอีกหนึ่งอาทิตย์จ้ะ เพราะว่ามันยังบ่ครบเนาะจ้ะ Jirawan..Channel สิอบประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ฝากกดติดตาม Jirawan..Channel ในเด้อค่ะพี่น้อง Jirawan..Channel มีเรื่องราวดีๆก็สิมาเว้ามาเล่าสู่กันฟังใหม่ ขอบคุณค่ะ